ครับมาคุยกันในระบบแผงคอยล์ร้อน ของแอร์มี อะไรมั่ง บางทีแอร์รุ่นใหญ่ๆ ไฟ main มาเข้า magnetic แล้วก็ส่วนควบคุมกระแสก็ overload overload ทำหน้าที่จับกระแส และป้องกันคอมเพรสเซอร์เมื่อสตาร์ทไม่ออกกินแอมป์ผิดปกติ ต่อสาย ก็สาย control อันนี้เป็นสาย control อันนี้มาจาก protection phase ตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าขาดเฟส L1 L2 L3 ถ้าเฟสใดเฟสหนึ่งหาย มันก็จะไม่สั่งงานให้ magnetic ทำงาน แต่ตัวนี้เป็นตัว timer หน่วงเวลาแบบปรับได้ เลือกเวลาได้จะเอากี่นาที อันนี้ชุดไฟสั่งงานจากคอยล์เย็นมาจาก thermo ภายในมา จะมีประกอบด้วย neutral และ line line จาก room เข้ามานี่ เข้า timer หน่วงเวลาออกจาก timer หน่วงเวลาก็จะลงไปข้างในไปเข้าสวิตช์ low high pressure พอขึ้นมา ครับ อ๋อนี่อ๋ออันนี้เขาต่อระบบตัดอีกเส้นหนึ่ง ตัดอาจจะตัด ขึ้นมาก็เข้า overload overload ออกจาก overload ก็เข้า protection phase protection phase ก็เข้า หา A1 A2 นะครับ แอร์ตัวนี้ จะใส่อยู่ ระบายร้อนไม่ได้ทำให้ความกินกระแสสูง แล้วมันจะตัด overload ต้องล้าง เพราะตอนนี้อากาศร้อน แอร์ทำงานหนักขึ้นอ่ะ ถ้าระบายร้อนไม่พอก็ กระแสก็สูงตัวนี้ก็จะตัดการทำงาน